เช้าวันใหม่นะครับกับอากาศเย็นสบายๆ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศานะครับ ลมพัดอ่อนๆ แดดส่องบางๆ กับทุเรียนที่กำลังจะได้ดอกนะครับ และวันนี้เจ้าของสวนทุเรียนก็กำลังทำการฉีดพ่นปุ๋ยเพื่อส่งเสริมการมีดอกที่เราเรียกว่าปุ๋ยเปิดตาดอกนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูสภาพของสวนสวนนี้ซึ่งน่าสนใจมากนะครับทำการฉีดสารไปเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกสี่ ปัจจุบันเวลา สอง เดือนเศษๆนะครับ สภาพใบยังดูถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปริมาณของดอกค่อยๆทยอยเดิน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการจัดการของสวนนี้นะครับ หลังจากที่ฉีดสารมาได้ตั้ง สอง เดือนกว่านะครับ ว่าทำไมถึงควบคุมใบอ่อนได้ แล้วก็ควบคุมให้มีปริมาณดอกได้ในอัตราที่พอดี แล้วก็อยู่ในสภาวะที่ฝนค่อนข้างตกชุก ที่อำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรีครับ นี่ครับ กำลังพ่นยากำลังเตรียมสูบน้ำยาจากถังนะครับ ไปพ่นยาที่ต้นทุเรียนเพื่อทำการเปิดตาดอกนะครับ นี่ลักษณะของร่องพริกไทยนะครับ ก็จะเป็นตีไว้เป็นร่องๆนะครับ เพื่อในช่วงที่พริกไทยโต นะครับ เพื่อให้มีการระบายน้ำได้ดีตอนที่พริกไทยเป็นยังให้ผลผลิตอยู่นะครับ ป้องกันการท่วมขังที่โคนทำให้พริกไทยมีโรค ร่องก็จะค่อนข้างจะเป็นลอนๆนิดนึงเวลาเดินนะครับ นี่ครับกำลังพ่น ปุ๋ยที่เรียกว่าปุ๋ย ทำให้มีดอกเรียกว่าปุ๋ยเปิดตาดอกนะครับ กำลังหยดๆเลยกำลังสดๆเลยครับ ปุ๋ยสูตรเปิดตาดอกนะครับ ของเราจะเป็นปุ๋ยที่พ่นที่ใบ เพื่อให้ต้นทุเรียนนำธาตุอาหารที่ได้จากการสัมผัสที่ใบนะครับ นำไปใช้ในการทำให้ทุเรียนมีดอกนะครับ วิเคราะห์แปลงด้านล่างก่อนนะครับ แปลงด้านล่างเนี่ย เดิมทีเนี่ยมันมีพริกไทยอยู่ด้วยนะครับ ตอนที่พริกไทยเขากำลังให้ผลผลิตอยู่นะครับ ก็จะเต็มไปด้วยเถานะพริกไทยครับ ก็จะทำให้มีความชื้นสูงนะครับสำหรับตรงนี้ ซึ่งในช่วงนั้นนะครับที่ว่ามีพริกไทยเนี่ย การควบคุมความชื้นจะค่อนข้างลำบากนะครับ อัตราการหลุดร่วงของดอกก็จะหลุดร่วงค่อนข้างมาก เพราะว่ามีความชื้นสูงนะครับ อัตราการเดินของใบอ่อนก็จะเดินค่อนข้างเยอะนะครับ แต่พอมาปีนี้ได้เอาพริกไทยออกนะครับ แล้วเราก็ได้ทำการเปิดโคนนะครับ ในช่วงที่ สะสมอาหารประมาณสามรอบนะครับ ในช่วงของการฉีดสารเนี่ย เราจะฉีดประมาณต้นสิงหานะครับ การฉีดสารนะครับ เราก็จะฉีดสารตอนที่ว่า เขาใบเพสลาดนะครับ เมื่อได้รับสารเข้าไปต้นก็จะชะลอการเจริญเติบโต เพื่อเตรียมตัวที่จะมีดอกนะครับ เราก็ใช้จังหวะนี้ ฉีดพ่นปุ๋ยสะสมอาหาร เพื่อให้ได้ปุ๋ยในช่วงที่ต้นชะลอนะครับ พอเราฉีดพ่นปุ๋ยสะสมนะครับ ประมาณใบเริ่มเข้มนะครับรากเขาก็จะเริ่มเริ่มเปลี่ยนจากสีที่เป็น ออกขาวๆนะครับ ช่วงที่ว่ามีใบอ่อนเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นสี ค่อนข้างน้ำตาลเข้มนะครับ ถ้าเราปล่อยให้วัชพืชปกคลุมที่โคนเนี่ย แล้วก็มีความชื้นจาก เถาของพริกไทยเองนะครับ ก็จะส่งผลให้ รากนะ แตกใบอ่อนต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากความชื้นที่มีอยู่ แต่ว่าเนี้ยเปิดโคนได้ประมาณเดือนประมาณเดือนเศษๆ ก็จะทำให้รากเนี่ย เป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นน้ำตาลเข้ม ตลอดนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับ ให้สอดคล้องกับการ ฉีดพ่นปุ๋ยสะสมนะครับ ผลก็คือการเดินของใบอ่อนเนี่ยมันจะชะลอตัวลงนะครับ ด้วยการจัดการที่เรียกว่าการคาดโคนเปิดโคน ครับ ส่วนนี้แปลงล่างเนี่ยเดิมเนี่ยปลูกชิดกันนะครับ เพราะว่ากะระยะตอนที่ปลูกพริกไทยนะครับ แต่พอพริกไทยออกปุ๊บเนี่ย แสงสองโคนอ่ะ ไม่มากนะครับ อ่าส่วนด้านบนเนี่ย ปลูกค่อนข้างห่างกว่า แสงจะส่องได้มากกว่า การจัดการก็จะต่างกัน โซนด้านบนนะครับ จะเป็นพื้นที่ที่สูง แล้วก็การปลูกของต้นทุเรียนนะครับ ก็จะปลูกห่าง ห่างกว่าโซนด้านล่างนะครับ ซึ่งโซนด้านบนเนี่ยนอกจากจะเป็นที่สูงหนึ่งเรื่องนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือปลูกห่างมีช่องว่างที่จะทำให้ แสงเนี่ยส่องลงมาที่โคนได้เยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในช่วงของการเตรียมต้นนะครับ ต้องมีการไว้วัชพืชค่อนข้างเยอะ เพื่อช่วยพยุงความชื้นไว้ ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกชุกนะครับ แต่หลังจากที่ เริ่มเข้าสู่ระยะของการสะสมอาหารเนี่ย ประมาณสักสามถึงสี่อาทิตย์นะครับ เราก็จะ ตัดวัชพืชออกเพื่อเปิดโคนนะครับ ซึ่ง ปริมาณของระยะเวลาในการที่จะ ทิ้งน้ำนะครับ จะค่อนข้างจะสั้นกว่าแปลงข้างล่าง เพราะว่า แปลงข้างล่างเนี่ยมีความชื้นสูง เพราะว่าปลูกชิดนะครับ แปลงด้านบนเนี่ย มีการปลูกที่ห่าง เพราะนั้นแสงจะส่องมาที่โคนเนี่ยค่อนข้างจะแรงกว่าข้างล่าง ดังนั้นความถี่ในการที่จะให้ความชื้นในช่วงที่ หลังจากที่ตัดหญ้านะครับ เพราะว่ามันจะมีใบใบอ่อนบางชุดนะครับ ที่ยังมีหลงเหลืออยู่หลังจากที่เราสะสมอาหารมา หมายความว่า กรณีเราสะสมอาหารนะครับ ใบมันก็จะเข้ม แต่ว่าจะมีใบบางชุดนะครับ ที่เป็นรุ่นหลังเติมขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ถ้าปล่อยให้ตรงเนี้ย มันน้ำน้อยนะครับ ใบชุดหลังเนี่ยก็จะกล้าน แล้วก็กำลังใบก็จะน้อยนะครับ จะส่งผลให้ อายุของใบเนี่ยน้อยนะครับ สรุปก็คือแปลงด้านบนเนี่ย เราอาจจะรดน้ำประมาณสัก สองถึงสาม วันครั้งสัก สิบ นาทีนะครับ ด้านล่างก็อาจจะเลื่อนไปเป็น ห้าถึงหก วันครั้งในกรณีที่เราเปิดโคนเสร็จแล้วก็รอสภาพอากาศนะครับ นอกเหนือจากการที่ว่ามีฝนตกตามปกติแล้วนะครับ เมื่อเรามีการตัดวัชพืชออกแล้วก็เปิดโคนก็จะส่งผลให้พื้นที่โซนด้านบนเนี่ยนะครับ มีใบที่เขียวเข้มค่อนข้างเร็วในวันที่แดดจัดนะครับ เมื่อ เขียวเข้มเร็วนะครับ ประกอบกับว่าเราเปิดโคนแล้วเนี่ยรากของหญ้าเนี่ยวัชพืชเนี่ยฮะ ก็จะไม่มีปกคลุมหน้าดินแล้ว ก็จะเหลือแค่รากของต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งไม่มีวัชพืชช่วยปกคลุมอุ้มความชื้นเนี่ยรากของทุเรียนก็จะกดลงนะครับ ก็จะส่งผลให้การเดินของใบอ่อนเนี่ยช้าลงนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าช่วงที่ร้อนมากๆก็อาจจะรดน้ำช่วยเล็กน้อย ในขณะที่โซนข้างล่างเนี่ย ไม่จำเป็นต้องรดน้ำเพราะว่ามีความชื้นช่วยพยุงดีนะครับ เมื่อเราจัดการแบบนี้นะครับ ดีแล้วนะครับ อากาศ ช่วย ถ้ามีอากาศเย็นสบายสัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศาถึง ยี่สิบเก้า องศา ลมเย็นสบายช่วงเช้านะครับ พัดอ่อนๆนะครับ ถึงแม้ว่าตอนเที่ยงจะมีแดดร้อนบ้างนะครับ ตอนเย็นอาจจะมีฝนประปรายบ้าง ถ้าบรรยากาศแบบนี้ไม่กี่วันนะครับ ตาดอกของทุเรียนที่สะสมอาหารมาดีนะครับ และก็ก่อนหน้านั้นได้ฉีดสารมาในปริมาณที่เหมาะสมกับกำลังต้นดีเรียบร้อยเนี่ย ก็จะเริ่มฟอร์มตาดอกนะครับ ให้เราเห็น แล้วก็เราจะได้ พ่นปุ๋ยที่ว่า ช่วยให้มีมีดอกที่เราเรียกว่าปุ๋ยเปิดตาดอกนะครับ ได้ อัตราการเดินของดอกก็จะเดินได้ดีขึ้นนะครับ จากการที่เราจัดการ ควบคุมความชื้นทางดินเพื่อให้การเดินของใบอ่อนช้าลงนะครับ เพื่อให้ฟอร์มตาดอกได้ง่ายในกรณีที่วันอากาศ อากาศได้อากาศ ค่อนข้างจะเย็นสบายไม่ต้องถึงกับหนาวจัดนะครับ